ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำผ้าโพกผมกันนะคะ แบบนี้นะคะ นี่แบบนี้ แบบที่เป็นสามเหลี่ยม แล้วก็มีสายผูกแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้จะใช้ผ้าคอตตอนร้อยนะคะทำนะคะ มันก็จะทำง่ายค่ะ ส่วนผ้าอื่นก็ทำได้เหมือนกันนะคะ แต่ก็จะมีความลื่นอะไรเงี้ย มันก็จะ จับยาก อย่างเงี้ยก็จะถนัดที่จะใช้ผ้าคอตตอนร้อยนะคะ นี่ แล้วก็ผูกแบบนี้นะคะ นี่ ผูกแบบนี้เลย เป็นผูกโบได้ค่ะ ผูกโบ แล้วตรงนี้ก็เอา เปิดหูนิดนึงนะคะ เปิดหู นิดนึง ด้านนี้ก็เปิดหู นี่ แบบนี้นะคะ เปิดผมนิดนึงนะคะ แบบนี้ นี่ ก็ใส่นะคะ ใส่ทำคู่กับเป็นแมสนะคะ คู่เป็นเซตแมสนะคะ ก็จะสวยค่ะ แล้วก็ทำขายนะคะ เพื่อนๆสามารถวาดแพทเทิร์นได้นะคะ ส่วนถ้าใครไม่ต้องการวาดนะคะ ต้องการสั่งแพทเทิร์นเลยก็สั่งได้นะคะ อ้อยมีขายนะคะ ก็แพทเทิร์นก็ 20 บาทนะคะ สนับสนุนอ้อยนะคะ ก็ราคา 20 บาท ก็จะมีค่าส่งอีก 25 บาทนะคะ ก็ไม่แพงนะคะ เพื่อนๆก็ไม่ต้องเสียเวลาวาดนะคะ ก็สั่งซื้อไปก็ทำได้เลยนะคะ นี่ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เย็บแบบว่าไม่เห็นรอยนะคะ เย็บให้เห็นได้มาก เย็บให้ซ่อนได้มากที่สุดนะคะ ตรงนี้ คราวนี้ก็จะไม่โชว์ได้นะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ สวยงามนะคะ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะเลือกผ้าลายไหนมาทำนะคะ นี่นะคะ เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
จะใช้กระดาษ A3 นะคะ มาวาดค่ะ แล้วก็ลากเส้นนะคะ ใช้ไม้บรรทัดลากเส้นจากขอบนะคะ 27 เซนติเมตรค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็ 27 เซนติเมตรเช่นกันค่ะ จากนั้นก็ใช้ไม้บรรทัดขีดเส้นเลยนะคะ ให้สัญลักษณ์ตรงกันค่ะ ตรงนี้ก็เขียนไว้นะคะว่าเป็นจุดที่เราจะสันทบผ้านะคะ แล้วก็ตัดเลยค่ะ ตัดตามเส้นเลยค่ะ ตรงนี้ก็เขียนไว้ว่าแนวติดสายกุลนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มจากพับผ้าให้เป็นสันทบนะคะ แบบนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นก็นำแพทเทิร์นมาวางค่ะ ให้คำว่าสันทบนะคะ ตรงกับสันทบผ้าค่ะ วางผ้าให้เผื่อนะคะ อย่าวางผ้าพอดีนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้เผื่อเย็บนะคะ วางผ้าให้พอดีเฉพาะตรงสันทบนะคะ ตรงนั้นก็เราก็จะเผื่อไว้นะคะ แล้วก็กัดเข็มหมุดยึดไว้ค่ะ จากนั้นก็ใช้กรรไกรนะคะ ตัดผ้าห่างจากแพทเทิร์นนะคะ ประมาณ1เซนติเมตรค่ะ อีกด้านหนึ่งก็ตัดเผื่อ1เซนติเมตรเช่นกันค่ะ พอกางออกเราก็จะได้เป็นผ้าสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ค่ะต่อไปเราก็จะไปตัดสายนะคะ สายนะคะใช้ไม้บรรทัดวัดเลยนะคะ ความยาวที่100เซนติเมตรนะคะ ความกว้างอยู่ที่5เซนติเมตรค่ะ ตัดให้ได้ตามนี้เลยนะคะ ไม่ต้องเผื่อนะคะ แล้วก็ได้นะคะ ได้สายเรียบร้อยนะคะ ยาว100เซนติเมตรนะคะ กว้าง5เซนติเมตรค่ะ จากนั้นเราจะพับนะคะ ตรงปลายผ้าทั้งสองด้านนะคะ ให้วางผ้าด้านผิดขึ้นมานะคะ แล้วก็จากนั้นก็พับผ้าแบบนี้ค่ะ พับขึ้นมาประมาณ5 0 ครึ่งเซนนะคะ แล้วก็พับไปอีกครึ่งเซนนะคะ 2ครั้งแบบนี้ค่ะ แล้วก็กัดเข็มหมุดไว้ทั้งสองด้านก่อนนะคะ แล้วค่อยไปเย็บค่ะ ค่ะตรงนี้ก็ถอดเข็มหมุดออกเล็กน้อยนะคะ แล้วก็พับค่ะ ตรงปลายนะคะ เริ่มพับจากตรงปลายค่ะ ค่ะเราพับกัดเข็มหมุดเรียบร้อยทั้งสองด้านแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะไปเย็บค่ะ ค่ะเริ่มเย็บจากด้านนี้นะคะ เย็บประมาณ1มิล2มิลค่ะ ตรงจุดสุดท้ายนะคะ ไม่ต้องตัดได้นะคะ ให้เย็บมาจนถึงสุดผ้านะคะ ที่พับไว้นะคะ จากนั้นยกตีนผีขึ้นนะคะ แล้วก็ตวัดผ้าไปเฉียงๆนะคะ แล้วก็ย้อนกลับนะคะ เย็บย้อนกลับสัก 3-4 ฝีเข็มนะคะ แล้วก็พับเหวี่ยงผ้ามาในแนวตรงนะคะ ยกตีนผีเหวี่ยงผ้ามาในแนวตรง จากนั้นก็เย็บเดินเส้นมาค่ะ ค่ะเย็บเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ตะเข็บแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะพับผ้านะคะ หากึ่งกลางนะคะ เพราะว่าเราจะได้ติดสายนะคะ ความยาวของสายจะได้พอดีเท่ากันค่ะ ทำสัญลักษณ์ไว้นะคะ แล้วก็สายก็พับครึ่งแล้วก็ทำสัญลักษณ์เช่นเดียวกันค่ะ นำไปวางเอาด้านผ้าด้านถูกชนกันนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ให้ตรงกันนะคะ จากนั้นก็กัดเข็มหมุดไว้ตลอดแนวค่ะ จากนั้นก็นำไปเย็บนะคะ ระยะห่างประมาณ 0.5 0.7 เซนติเมตรค่ะ ระยะห่างจากริมผ้านะคะ เย็บแล้วก็เย็บย้ำตะเข็บแข็งแรงค่ะ เราเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันดับต่อไปนะคะ เราก็จะพับสายนะคะ นี่ตรงนี้เราเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงตรงนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะพับสายค่ะ กางผ้าออกแบบนี้นะคะ กางผ้าออกแบบนี้ แล้วก็พับสายจากตรงริมนะคะ เริ่มพับจากตรงริมเข้ามา แล้วก็กัดเข็มหมุดยึดไว้ค่ะ อีกด้านหนึ่งก็พับเหมือนกันค่ะ กางผ้าออกนะคะแล้วก็พับนะคะ กันเข็มหมุดไว้ค่ะ จากนั้นก็นำขึ้นเย็บนะคะ ก็เย็บย้ำค่ะ เสริมความแข็งแรงนะคะ ระยะห่างจากขอบผ้าประมาณ 0.5 เซนติเมตรค่ะ จากนั้นก็เย็บไปเรื่อยๆนะคะ เย็บจนถึงริมของสามเหลี่ยมของผ้านะคะ นี่นะคะเราจะเย็บถึงแค่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เย็บย้ำนะคะ แล้วก็ตัดมุมนะคะ ตัดมุมผ้านะคะ เราจะกลับผ้าออกมาค่ะ แล้วก็เย็บอีกด้านหนึ่งให้เรียบร้อยก่อนค่ะ เย็บเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตัดมุมผ้านะคะ อย่าตัดโดนเส้นเย็บนะคะ จากนั้นก็ใช้ไม้ย่างปลาดุกนะคะ ไม้ย่างปลาดุกเนี่ยค่ะ ไม้ลูกชิ้นก็ได้ค่ะ ดันผ้าออกมานะคะ แล้วก็ทำมุม ดันมุมนะคะ ไม่ต้องให้เหลี่ยมมากนะคะ เดี๋ยวผ้าทะลุ นี่นะคะ เอาแค่นี้พอนะคะต่อไปเราก็จะพับผ้านะคะ พับผ้าอันนี้นะคะ เอาใช้มือเกลี่ยนะคะ ตะเข็บนะคะ ให้มันล้มก่อนค่ะ ใช้เล็บนะคะ เกลี่ยตะเข็บให้ล้มแล้วก็พับผ้านะคะ แบบนี้ ให้ผ้านะยาวขึ้นไป เลยจากเส้นเย็บนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเย็บจากอีกด้านหนึ่งมา เราจะไม่เห็นผ้าด้านนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องพับผ้าให้เลยเส้นเย็บไปนิดนึงค่ะ จากนั้นก็กัดเข็มหมุดไว้นะคะ กัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะเย็บจากด้านนี้นะคะ เย็บจากริมนะคะ จะให้ ฝีเข็มนะคะ อยู่ตรงร่องตะเข็บเลยนะคะร่องตะเข็บ ถ้ายังไม่ชินก็สามารถเย็บเลยขึ้นมาด้านบนได้ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่ามันจะเห็นเป็น เส้นได้เนาะ มันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ค่ะเราก็จะเย็บถึงแค่ตรงนี้นะคะ ตรงสามเหลี่ยมผ้านะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เย็บย้ำค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผ้าโพกผมของเรานะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ สามารถสนับสนุนให้อ้อยนะคะได้นะคะ เพื่อให้อ้อยมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ โดยโอนมาที่เลขที่บัญชีนะคะ 440-270-1612 ค่ะ บัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ มากน้อยไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าเป็นกำลังใจให้อ้อยนะคะ 10 บาท 20 บาทก็ยังดีนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ